สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง456ป่าแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่ายยูฟาโป808เหมือนเดิมเนาะครับเนาะมาพี่น้องก็จะคอยมาเล่นเกมค่ายซีคิวนเนาะครับเนาะอะมาครับผมก็มาได้ทุนที่3,000ละกันเนาะมาขอดูเบ็ดก่อนนะครับส <c oughs> องร้อยยี่สิบห้าอะเอาร้อยเบ็ดยี่เอาร้อยเบ็ดสามสิบห้าละอะไปครับผมลองเบิงเนาะครับเนาะ หาแนวเด่นไม่ไม่ปสะนะครับผมนะนี่ย่างบุเคยเล่นจะเชื่อได้เกมนี่อย่เต็มมนาเลยนะโบนัสต็มจอนี่ยังนี่้ยนี่ยังนี่ก็แตกหลายเท่ฮ้ยหน่วยสิบร้อยพันแสนเฮ้ยกาแตกครบนมันเมนบอนี่ แม่นบ่นี่มันคือเดกหลายแท้เดี๋ยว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 หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนหกแสนเจ็ดพี่น้องเกมบ้าเกมบอยอยีหยังวะไม่เคยเล่นจักรเสียด้วนี่อีหยังอีกเลยนี่ก็ได้นี่นนไม่มเคยเล่นจักเทียดครับผมกับเกมไข่ยีหยังวะไข่ CQN นะครับผมนะไม่เคยเล่นดีดีเด้อ ตัวนี้มันเป็นเนียงพี่นอ้องผู้ใดเคยเด็ดเนี้ยก็บอกผมเนี้ยได้เลยครับผมในะกิมนี้มันเป็นยังไงนะครับแต่ประเด็นนะครับแต่ทําไมผมมันถึงแตกเยอะขนาดนี้นะครับเบ็ดร้อยสามสิบห้านะครับต้องแตกเลยอีกสี่ปัญหาครับพี่น้องจะขี้เนียงเป็นเนียงหรอกข่อยงุ๊บจะข่อยได้เท่าได้ข่อยกูบรู้แต่ว่าอันนี้มันก็ได้หลายแท่าอมก็ยังสงสัยอยู่เด้อพี่น,อน้องฟูน่ะเบื้องวัยดูเนียงหญิงกระได้ เกมเชี่ยงอีบ่นี่บิ๊กวินครับพี่น้องเอาเมกาเอาอย่าง, Big นนาางแต่ไม่พิเศษแัมันประเมีนแล้วมันประเมีนแล้วจากสี่ี่ดีมกระดาษไขลินควาย,ยัางว่าประเมีนแล้วนะครับเกมบ้าเกมบอยอย่างนี้แตกกระจ,ระจายแตกเกือบล้านเลยบีบล่สามกว่านึงเงีเยบีบไลยสามีบห่านเ่นเยเโอ้ย,อยงงเป็นแลวนี่เนาะบาด <laughs> เ็บคยเล่นอีเหลีนะครับ เกมมู้นี่มันยู่ยค่ายซีคิวไนครับผมแต่มันคือเตกหัวเท่ค่อยก็เปียกใจได้พี่น้องเบ็ดร้อยสามสิบห้านะครับเนาะแ,แตกแตะกับเครื่องล้านนะครับ <laughs> มันก็เกินไปนะครับบางทีเนาะตะกเกี้ยไปเดียวค่อยบกบกบกค่อยชำน้านนะครับเกมค่ายมึน เบงไปบื้งมามกัคักนะมันก็เกินไปนะครับผมนะอันนี้ก็แตกแีนี่ยไม่เปนองอันนี้แมเจีน,นี่ยเมนมาบท,ที่นี่นามันเตีกนะเดี๋ยมันก็เตกคักเตกเนี่ยทนี่มาขอใจครับผมงงอ,อพีอลิ้นอีกแล้วครับพี่น้องเลย มันก็เจ๊งสัตว์ั๊กศีนะครับผมนะเกมบ้าเกมบอยอย่างนี้มันแตกกระจุกกระจายขนาดนี้นะครับมันบอมแมนเลียวมันบอมแมนเลี่ยวนะครับมันจะมาแตกหดขนาดนี้นะครับขนาดคอยลิน่ข่จกเกอร์มาตั้งโดนนะครับเบ็ดฟองลอยวานะครับแต่แค่หกเมื่นะครับอันนี้เบ็ยดลอยสามสิบหามันลออไปหกแสนนะครับงงครับผมงงบ่ได้คำเดียวว่างงนะครับ ถ้า <5 S 2> ผมรวยเลยนะนเนี่ยอันนี้เรื่องจริงนะพี่น้องอันนี้อัน,นอันนี้ผมรวยเลยนะครับดูดีครับโอ้โหอะไรแปลแสนพี่น้องบอ่เมนเนี่ยเกยมบ้าเกมบอยอย่างกดส w งเทือแตกมป,ปแผลแสนโอ้ยแนี <laughs> ้ <laughs> <laughs> <h oy> นี่กระทำเป็น่ย <laughs> นมใช่นี่ว่าทุนผมสามพันเหี่ย วใจขอดิบตุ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 บเลยๆี่น้องมันแมนแนวบบอกวะมันจะได้หลปะนี่ไว้าวหอยปผลงเสี่ยว้าวผู้ใดฟังกัมบูรเซียเด้อะท่านผมีคลิปไปยืนยันนี่เคอยบอกเลยนะครับว้าวห้ยแผฟังกัมบูรเซียเด้อมันที่ขนาดนี้นะครับมันปั่นนี่บอกเลยไข่ซีคิวไนน์เนี่มันปั่นนี่อันเป็นเกมปังตตังนะครับผมเนี่ยเอ้าเพราะเขาไปนอนไงคอยงุ้งนะครับผมนะ ออกจ็จบแปดแสนนะครับทุนสามพันแตกแปดแสนนะครับผมเนี่ยเกินครึ่งล้านครับพี่น้องเหลือเชื่อเกินเนาะคบเนาะอ่ะไปก็ผมอยากใหญ่กันเนาะคบเนาะ